อะโลโล โดโดคอยเบิ่งอ้ายโด คอยเบิ่งตุกน้ำไหลบ่ลูก
มาถึงเลยโอ้โหโอ้โห
<laughs> โอ้ ไปแม่
ลงแม่เจ้า
<laughs> บอกแล้วไม่บอกอย่าอยากเห็นแบบนี้ข่อยหนาว
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
ข่อยหนาวข่อยว่ายน้ำบ่เป็น
โอ้ยปลากินแลบจ้ะ
แม่นบ่ปลานิลมันก็ดึงใจซำนี้
โอ้ยปลานิ่นยังสิใหญ่กว่านี้อ่ะทางที่สามพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อวันนี้ก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวจรก็สิไปหาใส่เบ็ดปลาเนาะพี่น้องก็สิไปหาใส่อยู่ตามหนองเนาะวันนี้ก็สิเป็นเบ็ด เบ็ดขวดเนาะพี่น้องหรือว่าเบ็ดกระตุกเนาะบ่าวจรก็สิเอาสายเบ็ดมามัดใส่ ในขวดเนาะก็สิใส่เหยื่อแล้วก็สิทิ่มลงไปหนองเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะบ่าวจรก็เห็นอยู่ในคลิปที่ เขาเฮ็ดเนาะก็สิลองมาเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่เนาะโอเคเนาะพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปชมกันเลย เบอร์เกอร์ก็นอนรับอยู่อันนี้ก็สิเป็นเบ็ดบ่าวจรเนาะ นี่พี่น้อง เอาเบ็ดมามัดใส่ขวดน้ำไว้เนาะ เขาก็สิเอาเหยื่อใส่แล้วก็ สิทิ่มลงไปในหนองเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า สิได้หรือบ่พี่น้องก็สิมีหลายอันอยู่เนาะ มีอยู่ประมาณหกอันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะไปหาขุดขี้กระเดือนมาก่อนเนาะ เราจะมาขุดขี้กระเดือนก่อนเนาะพี่น้อง เฮ็ดเนี่ย โอ้ขี้กระเดือนลายอยู่แถวนี้ ใส่ มันอยู่เลิก
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เป็นมือกล้องเพิ่นเด้อเลย
นี่อย่างจีซอนปลากินบ่ เอาไปเนี่ย
เด้หาตัวน่ะ
ใส่
นี่
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
เออมันอยู่พื้นผมขุดบ่ถึงมัน
มันอยู่เลิก มันใหญ่แล้วยามบางหัน กบลายๆผัดมีตัวน้อยเนาะ
ใหญ่เมื่อได้ขี้กระเดือน ตอนนี้เนี่ยเขาขุดไว้แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เขาก็สิไปใส่กันเลยเนาะไป เงินเบ็ดเอา
เจ้าสิใส่จังได สิใส่จังไดก็มีกระตุก
เป็นในได้สายเบ็ดนี่ เขาก็เอาเหยื่อใส่นี่ แล้วก็ถีบลงน้ำมาเลยมันปลาถือแล้วก็ให้เจ้าลงงม ไป
โอ้ยน้องกว้างบ่กว้างปฏิไหลปลาทันนี่แหละ
เอ้า มันถึงเบ็ดมันสิแก่ได้ไหม
เอ้า มันแก่กระตุกไปมันไม่มีสายมีเท่านี้เหมือนติ
เอ้ากระเท่านี้แหละนี่ไล่เอาปลาในกระตุกมาแล้ว
โอ้ย
ถ้าเบิ่งสูตรคอย
เจ็ดแนวบ่เห็ด เบ็ดมีก้านมันจังจิตสบาย
คลิปน้องๆแล้วเธอถึงปลาหัวใหญ่ถึงปลาเก็ดแรกถึงตัวใหญ่มัน
ถ้าคิดว่าไหลมันทันแล้วน้องกว้างกว้างไปโค้มต่อโค้มยัง ที่ได้กินจากโตบ่เนาะเห็ดแนวนี้ เตรียมกระป๋องใส่อย่างดีพี่น้อง
ไข่เย็น
คอยบ่อยากคิดสภาพเวลาปลาถือมันแก่
ปลาถือเจ้ากับลงเอา
มันแก่ไปหอบน้อง
ไอ้พี่น้องหลังแรกเอา นี่
ได้สิหูมันถือบ่ถือลอยไปลงๆมันลม คิดเบ็ดเบ็ดแบบใหม่บ่
เป็นไง
อะโลโล โดโดคอยเบิ่งอ้ายโด คอยเบิ่งตุกน้ำไหลบ่ลูก
ทางที่สองครับพี่น้อง
จะเห็นไปเห็น
ก็ผัดเอาแจ๊มาได้
โอ้ยมันลมพูดแล้วมันผัดไปแจ้โฮมกันอยู่พูดละ วีดวีดไปละ
ที่เราอยากปลาดึงเราจ้ะ ปลาดึงแล้วมันม่วนได้
แนมเจ้าสิบ่ชันหนาว
อ่ะคือเลยผู้ผู้ผู้
โอ้ ไปแม่
ลงแม่เจ้า
บอกแล้วไม่บอกจะอยากเห็นแบบนี้ข่อยหนาว
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย
ข่อยหนาวข่อยว่ายน้ำบ่เป็น
โอ้ยปลากินแลบจ้ะ
แม่นบ่ปลานิลมันก็ดึงใจซำนี้
โอ้ยปลานิ่มยังสิใหญ่กว่านี้อ่ะทางที่สามพี่น้อง
ไปนี่แม่รุดแล้วบ่จัก
โอ้มันดิ้นอยู่แล้ว
ยัง ปลาถึกเลยพี่น้องกระป๋องโคกปลาถึกแล้วก็ตุกโคก
โอ้ม่วนกันอ่ะพี่น้อง
เออปักโดแหนมเบิ่งปักมุมกับแหนมเบิ่งอีหยังวะหมอมุมวะ อีหยังวะบ่ลูก ปลาโดปลา ตุกจังอันจะเอามา
อ่ะถึงแล้วตอนนี้ไง
แม่นสบอ แม่นอะไรก็ยันแต่ถึกปลานินอะไร
ตัวนั้นไปเจอแล้ว
ล้มผัดไปพุ่น เพิ่นอยากลงลิ้นน้ำก็ย่าเพิ่น <laughs> ปลาดึงบ่น่ะกันนะ
โอ้โหตัวนี้ใหญ่พี่น้อง
จักแล้วจักใหญ่บ่ใหญ่
โอ้
<laughs> เห็นมันดึงมีแต่ว่ามันใหญ่ปลานินแท้ๆเลยนี่
ว่าเห็นมันดิโอ้ โมแมนแล้ว
น่าโด ปลายังโด
ห้าสิบเลยตัวนั้นกะ พาดขาดกันเลยพี่น้อง
อืม
โอ้ตัวนั้นร้อยเขาแจพูดอะต้มผักไป
ติดปลา
ลงไม่โด
ตัวนั้น ตัวนั้นบ่เป็นรุดหรือบ่กระป๋องโคก คือสมอยอยู่นะ ลงงมไปโด
อ่า
จะเอามาจากตุก
หกตก ไม่ใช่ซัพพอร์ตลงงม
พอดีคอยตายดิกน้ำ
เอาเลยแล้วเจ้า
สิดเบ็ดไปสิเปียกทั้งโต
โอ้ตัวอยู่แจได้กระติดแหละ
ติดหลายอันแล้ว
โอ้ จากตัวน้อยจากตัวใหญ่ เบิดบัดนี่ มีแต่รองบอย่างเดียวพี่น้อง
โดดแบบมัน
ไปรอไปเอาปลาอย่างเดียว
โดดสิรุ่น สิรุ่นว่าได้ปลา
อ๋อตรงมันจิ๋วไปเด้อ
เรียกไม่เต็งไว้
โอ้โห
ตุกร้อยละล่อง
ข้างมือก่อน
พูนพูนพูน ถึกลายอันอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปลาเนี่ย
ปลากินแรกตัวใหญ่เนี่ย เดี๋ยวปอจอนสิลงไปเอาเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าปลาน้อยปลาใหญ่เนาะ
มารุ่นนำกันมันสิได้ตัวใหญ่อยู่บ่ ปลาโต ชาบสหายก็รุ่นอยู่บ่
โอ้ย หนาวพี่น้อง เฮ็ดให้เจ้าของลำบากอีกแล้วลงไปนอง
ขยะแล้วอยากสิดเบ็ดแนวนี้ <laughs> คมต่อได้ <laughs> เบิ่งดู
รุด
โอ้ย
รุดซ้ำ
ให้มันแก่อยู่แต่เฮิงมันรุดติเนาะ ขวดลอยเขาอันแคมนองหมดละพูดตัวน่ะ อากาศหนาวๆมาลอยน้ำพี่น้อง บัก บักโด บักโดตื่นขวด บักโดตื่นขวดเฮ้ย โดกับบักมุม ตอนนี้ก็มาเลยได้ป้าโต
ปลาสามตัวพี่น้องปลานิ่น เดี๋ยวสิ ลองใหม่เนาะ รอบนี้ได้สามตัวพี่น้อง บางตัวมันก็ยังไม่ทันกินเนาะ ยังลดอยู่ปลาเขา เอาผสมเนี่ย เอาลองเบิ่งเนาะใส่น้ำคำบอลนั่นก็จังปล่อยมัน
ใส่ไว้แล้วนะ
เนาะ เห็นน้อยเนาะ ดิ้นบุบเปลือกคิดว่าตัวใหญ่ ปลานิ่นกับบ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง ปลานิ่นพี่กายนี่กับบ่ค่อยใหญ่ปานใด สามโตพี่น้องรอบนี้ ผู้พี่น้องติดอีกแล้วป้า โอ้เจ้าปลาเนี่ยเจ้าว่าปลานิ่นเนี่ยบ่จัก พี่น้องติดอีกแล้วอู้
ป้าต้องมันแก่ไป
ยังบ่ทันกินเด้นี่
ยังไม่ได้กินดิ พูดเลยตัวหน้าตัว <laughs> ระวังโคมต่อได้อสึงเธอ
เจ้าถือปลานิ่นนี่บ่จัก
ค่อยว่าป้านิ้นอะไรป้านิ้นหมักกินเบ็ดเนาะ
ปลามันกำลังต่อเนาะเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้มันกินก่อนพี่น้องรอมันกินเหยื่อกันเนาะ เจ้าปีนจับบ่จัก
ไม่มีดอก
โอ้โห
กินแล้วนะ
กินแล้วบ่ ฮะมันจะเจอ
กินแล้ว
เย็น โอ้ยอยู่มากินเออ
โอ้ย <laughs> ยังมันเกาะเจ้าของมันนะ ระวังแหน่เบ็ดเกาะเจ้าของงานเขาแหละ
ต้องหากินมันต่อเถอะ มันนี่แบบมันตอดมันดึงใช่ไหม พี่น้องรอบนี้ถือปลานิ่นตัวหนึ่งเนาะ เหยื่อรอดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อใหม่
โอ้ย ตกตกตก ได้แต่ปลานิลน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาแนวอื่นน่าจะบ่ทรงสิได้เนาะ
เดี๋ยวเฮาสิยามอีกจักรอบเนาะพี่น้องเฮาจังสิพอเนาะหาก็ได้ปลาสี่โตเนาะพี่น้องถือแต่ปลานิ่นเนาะโอ้ตัวนั้นติดอีกแล้วพี่น้อง ปลาใหญ่ๆบ่ถือเนาะปลาเค็ดแลบปลานวลจันทร์บ่ค่อยกินเนาะพี่น้อง หรือว่าปลาน่ะบ่ค่อยกินเบ็ดบ่ ส่วนหลายก็มีแต่ปลานิ่นเนาะ ปลานิ่นก็บ่ค่อยใหญ่เนาะพี่น้อง ขวดสีส้มอยู่บนต้นไม้ติดเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจอนสิลงไปเอาเนาะ ว่ามันติดปลาหรือว่ามันตอดได้ซื่อเนาะเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง โอ้หนาวอีกแล้ว
<laughs> ปลานิลน้อยหรือวะ บักโดก็ไปเห่าแบ่เห่าเข้าใจเลย
เกียร์นะครับติดอีกแล้ว
เออไปเก็บมาแล้วบัดนี้ ไปกู้มาเบิดหัน พอเลยเนาะเพราะว่า ปลานิลน้อย
แล้วทางมาใส่
ปลานิลน้อยเขาก็สิบ่เอาลายปานใด
แต่ปลานิ่นน้อยเนาะทางนี้ปลาเก่าวะนี่ พอได้ปิ้งกับพอเนาะ บ่ซื้อปลาใหญ่
ปลาใหญ่มันบ่มักกินเบ็ดหรอวะเนาะ ได้แต่ปลานิลปลานิลนี่มักกินเบ็ดเด้อ ปลาก็มีหลายชนิดอยู่แต่ได้แต่ปลาชนิด
รอบสุดท้ายเราก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บกู้เบ็ดมาแล้วเนาะเราก็สิพอเนาะพี่น้อง ปลาก็ได้อยู่ประมาณ
หกตัว
หกโตเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดนี่ก็บ่อยากปานใดเนาะ
มันบ่ค่อยกิน
ส่วนหลายก็มีแต่ปลานิ่นกินพี่น้อง บ่จอนก็ยังบ่เคยใส่ยักเถื่อเนาะ
แต่ว่า ส่ำนี้ก็พอแล้วปลานิล
เราก็ลองใส่ลองเบิ่งเนาะ ก็บ่อยากปานใดเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดขวด หกอันเนาะ ตอนนี้ก็พอแล้วพอได้ปลาเมื่อปิ้งพี่น้องได้ปลานิลน้อยหกโตเนาะ พอได้ปิ้งกินแรง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดี